หลวงปู่แก้วเกสาโรครับวัดละหารไร่ระยอง จะมีเกจิสักกี่รายที่ปลุกเสกจนไฟแลบออกจมูกหรือว่าปลุกเสกจนน้ำมันงาเดือดปุดๆสงสัยจะมีก็แต่พระเกจิรูปนี้แหละ นั่นก็คืออดีตเสือแก้วย่ามแดงผู้ขมังวิทยาคม เป็นพระรูปเดียวที่หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอโกนผมไม่ขาดแล้วก็บอกว่าคนอะไรว่ามันเหนียวยันเส้นผมเลย หลวงปู่ทิมก็ยกย่องว่าท่านแก้วน่ะมีวิชาสูงใครอยากจะได้ของขลังก็ให้ไปขอกับท่านแก้ว เมื่อศิษย์ไปขอกับหลวงปู่แก้วครั้งใดหลวงปู่แก้วก็จะไล่ให้ไปขอกับหลวงปู่ทิมทุกครั้งแสดงถึงความเคารพกตัญญูที่มีต่อหลวงปู่ทิมอย่างสูง ครั้งหนึ่งมีคนนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมไปลองยิงพอหลวงปู่แก้วรู้ข่าวถึงกับว่ากล่าวตักเตือนเป็นการใหญ่ แถมปัสสาวะรดตอไม้ให้พวกนั้นลองยิงซะอีกปรากฏว่ายิงไม่ออกต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาท่านเป็นการใหญ่